Cyber City Cyber City เรื่องราวที่เรานำเสนอในครั้งนี้ ถือว่าเป็นปัญหาอย่างต่อเนื่องที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเราครับ นั่นก็คือเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ ซึ่งครั้งนี้กองบังคับการการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ หรือบกปอส ได้ประกาศความพร้อมในการปราบปรามการละเมิดลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ในปีนี้อย่างต่อเนื่อง โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ได้ทำการเข้าตรวจค้นองค์กรธุรกิจละเมิดลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์เพิ่มขึ้น แม้ว่าจะมีการเว้นช่วงในภาวะน้ำท่วม ทางบกปอส ได้ดำเนินคดีกับองค์กรธุรกิจที่มีการละเมิดลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์บนเครื่อง พี ซี ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แห่ง คิดเป็นมูลค่าความเสียหาย ห้าร้อยสามสิบแปดจุดเจ็ด ล้านบาท เมื่อเทียบกับมูลค่าความเสียหายที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้า ล้านบาท จากจำนวนองค์กรธุรกิจ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แห่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มูลค่าความเสียหายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสี่ ซึ่งหากไม่เกิดเหตุอุทกภัยในช่วงปลายปี คาดว่าการดำเนินคดีนั้นจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้อย่างแน่นอน แต่เมื่อพิจารณาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ พบว่า บกปอส มีผลการจับกุมดำเนินคดีเพิ่มขึ้นทุกปี ความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังที่จะไปให้ถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ นั่นคือการเป็นที่หนึ่งและผู้นำของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกในด้านการลดอัตราการละเมิดลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ เราต้องการให้ประเทศไทยนั้นมีชื่อเสียงให้เป็นที่รู้จักในฐานะประเทศที่ส่งเสริมการลงทุน และการเติบโตด้านนวัตกรรมนะครับ ไม่ใช่ประเทศที่ขโมยทรัพย์สินทางปัญญา ดังนั้นอยากให้องค์กรธุรกิจให้มีความรับผิดชอบ ใส่ใจตรวจสอบในเรื่องของการใช้ซอฟต์แวร์ภายในองค์กรให้ถูกต้องตามกฎหมาย เราถือว่าการไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์นั้นเป็นหนึ่งในหน้าที่และความรับผิดชอบขององค์กรธุรกิจต่อประเทศชาติ เพราะการใช้ซอฟต์แวร์อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ช่วยสร้างโอกาสในการจ้างงาน และโอกาสทางธุรกิจอีกทั้งยังช่วยสร้างการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศอีกด้วย หลังจากประสบความสำเร็จกับ Journey to the Center of the Earth ในปี สองพันแปด ที่ผ่านมา มาในปีนี้ การผจญภัยของนักแสดง หนุ่ม
Uh, I think Hank becomes the glue of this uh, very
จอร์จ ฮัตชิสัน กับบทบาทของชอนแอนเดอร์สัน และ
eclectic group
The Rock กับบทบาทพ่อเลี้ยงคนใหม่ของชอน
brought together um,
ใน
by these crazy circumstances that are fantastic circumstances.
Journey to the Mysterious Island การเดินทางครั้งใหม่เริ่มขึ้นเมื่อนักผจญภัยหนุ่มชอนแอนเดอร์สันได้รับสัญญาณฉุกเฉินจากเกาะลึกลับในแหล่งที่ไม่มีเกาะอยู่ ที่นั่นมีสิ่งมีชีวิตลักษณะประหลาดมากมาย ไม่ว่าจะเป็นภูเขาทองคำ ภูเขาไฟมรณะ และมีปริศนาที่น่าพิศวง และการผจญภัยในภารกิจครั้งนี้ก็มีผู้ร่วมเดินทางไปกับเขาด้วย นั่นก็คือพ่อเลี้ยงคนใหม่ของชอนนั่นเอง รวมไปถึงนักบินเฮลิคอปเตอร์และ
All my fans in Thailand.
ลูกสาวแสนสวย
Uh, first of all, I want to thank you for all the love and all the support over the years.
พวกเขา ออกสำรวจ เกาะแล้วก็เข้าช่วยเหลือผู้ที่อาศัยเกาะ
Uh, I appreciate that.
อยู่อย่างโดดเดี่ยวและพาหลบหนีก่อนที่
I love that. I love that for that. Thank you.
คลื่นแผ่นดินไหว
Uh, I invite you to see Journey to the Mysterious Island.
จะซัดเกาะจมใต้ทะเลและฝังบรรดาทรัพย์สมบัติไปตลอดกาล
I think you're really gonna enjoy it.
Cyber_City มี Exclusive Interview มาให้ชมกันด้วยครับ
All my fans in Thailand. Uh, first of all, I want to thank you for all the love and all the support over the years. Uh, I appreciate that, and I love that, and I love you for that. Thank you. Uh, I invite you to see Journey to the Mysterious Island. I think you're really gonna enjoy it, um, and you're gonna have a great, great time. I promise you, you'll enjoy it.
ร่วมปฏิบัติการผจญภัยได้ในทุกโรงภาพยนตร์ และระบบ IMAX ในรูปแบบ สาม มิติและ สอง มิติ เร็วๆนี้ครับ นอกจากนั้นมาร่วมสนุกตอบคำถามเพื่อลุ้นรับของที่ระลึกกับคำถามที่ว่าพ่อเลี้ยงคนใหม่ของชอนรับบทโดยใคร ส่งคำตอบมาได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สี่ สาม แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สอง
Who's up for an adventure?
สาม จี คำพูดคุ้นหูที่คนไทยอาจจะยังไม่คุ้นเคยมากนัก แต่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ สิ่งที่หลายฝ่ายคาดหวังกำลังจะเป็นจริง ติดตามกันได้ในช่วงหน้า Cyber City Cyber City